ใส่เนี่ยค่ะเนี่ย ผงปรุงรสเห็ดหอมนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ อ่ะ ใส่เข้าไปนะคะตัวนี้วันนี้เราจะทำลาบปลาแซลมอนกันค่ะลาบปลาแซลมอนนะคะ คราวนี้ นี่ค่ะกล้องคั่ว ปิดแน่นมาก เปิดไม่ออก <laughs> โอ้ปิดแน่นจริงๆอ่ะเดี๋ยวใส่พริกก่อนค่ะถ้างั้นเปิดด้วยไม่ได้ นี่นะคะ พริก พริกป่นเรานี่แหละค่ะใส่ประมาณสองช้อนก่อนถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบเผ็ดนะคะก็ค่อยลดปริมาณลงนะคะอันนี้เราคลุกให้เข้ากัน คลุกหอมแห้งก่อน นี้ อันนี้งาขาวคั่วท่านผู้ชมไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่ว่านี่มาชอบ นี่ว่าเวลาเคี้ยวแล้วมันเอ่อมันเพิ่มความความเขาเรียกนะความมันๆกว่า จากงาขาวสิโอ้โห <laughs> เผ็ดมากเลยอันนี้ข้าวกล้องคั่วค่ะท่านผู้ชม นี่จะใส่ประมาณแค่นี้ก่อนนะคะ ครึ่งช้อนนะคะ อันนี้ทำทีให้ได้สามบ้านคราวนี้คลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะท่านผู้ชม ค่ะทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็เราจะเอาอ่าน้องปลาแซลมอนลงนะคะน้องปลาแซลมอนลงนะคะกล้องกล้องนั้นโอเคนะคะ พี่นงดูสองกล้อง <laughs> พี่นงก็จะว่าโอ้พาทำอะไรเนี่ยอ่ะคลุกให้เข้ากันค่ะ คราวนี้เราจะได้ใส่น้ำปลาเข้าไป น้ำปลาแล้วก็ตบท้ายด้วยน้องน้ำมะนาว โอ้จะชิมยังไงเนาะไม่ได้ใช่คนกินปลาดิบ เห็นไหมคะพี่นงได้แค่นี้เองอะถ้าเราเอาส่วนหนึ่งไปไปไปลวกก็จะไม่ได้เลยอันนี้ อันนี้คือน้ำปลานะคะท่านผู้ชมเนี่ยน้ำปลาลดโซเดียมนะคะอ่านิ่มใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ โอ้ยจะชิมยังไงต้องให้ไอเฮียชิมแล้วเนี่ย <laughs>
ชิ้นใหญ่ไปบ่คะ
เออจริงๆก็ก็ใหญ่อยู่ค่ะมันจะต้องแค่เท่าเท่าลูกเต๋าลูกเต๋าประมาณอย่างเงี้ย แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
นึกว่าจะลวกนะคะเพื่อหด
อ๋อ ลืมบอกพี่นงด้วยค่ะว่า ตบท้ายด้วยน้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาว ลืมบอกพี่นงด้วยค่ะว่า ลืมเองละค่ะว่าพี่นงเอาหนังออกนะคะมันไม่ใช่ยากแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมทำสเต็กปลาแซลมอนต้องมีหนังนะคะ หนังกรอบๆอันนี้ น้ำมะนาวปิดท้ายค่ะ โอ้จะชิมยังไงเนี่ย <laughs> ไปไปไม่ถูกเลยค่ะ เดี๋ยวขอใส่พริกนิดนึงหน่อยนะคะ อันนี้พริกแดงป่นค่ะท่านผู้ชม อ่า ค่ะ โอเคค่ะ อ่า อันนี้น้อง น้องสะระแหน่ค่ะ ต้นหอมซอยนะคะ เครื่องจะเยอะๆนิดนึง หอมแดง หอมแดงแขกค่ะท่านผู้ชม หอมแดงแขก แล้วก็อันนี้ค่ะ ขาดไม่ได้เลย ผักชีใบเลื่อยค่ะ หอมเครื่องเลยค่ะ แต่คนไทยเก่งนะคะ ประยุกต์ปลาแซลมอน ให้มากินกับเป็นอาหารมื้อคนไทยได้สบายเลย คลุกให้เข้ากันนะคะ
น้องพริกเขาครัวฮอดหน้าบ้านมาโอ้ ก็จะมูกดีแค่หน้าบ้าน <laughs> จะปลูกหากินเนาะจะหมูหากินจริงๆ
อันนี้จะเป็นผักชีนะคะ ใส่ได้หมดเลย อันนี้เน้นผักมากเลย เครื่องผักเยอะมาก เห็นนะคะ พอคลุกให้เข้ากันค่ะ อ่า แต่พี่นงทำผักสวยมากเลยนะคะ เนี่ยดูน่ากินเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมหน่อยนะคะ ใส่ประมาณนี้เพราะว่า อากงก็จะทานเผ็ดด้วยไม่ได้ค่ะ ใส่พริกตัวนี้นะคะท่านผู้ชม ค่ะ เออไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ นี่เพิ่มเพิ่มสีสันให้ โอ้น่าทานมากเลยค่ะ อ่า คราวนี้เดี๋ยวเราตักใส่จานกันค่ะ อ่า ตักเสิร์ฟนะคะ เครื่องสมุนไพรเน้น